เดี๋ยวพี่ม้า ที่คนเป็นหรือคนตายเนี่ย น่าจะตายมาหลายวันเนี่ยอืดเชียว ต้องดูก่อนพี่ม้าจะหนีไปไหนนะฉันกลัว พี่ม้าจะเสียงดังสิพี่ม้าจะร้องสิตกกระจายหมดเลย เหลืองนี่จังเลย จะรอดไหมเนี่ย
อะไรวะ แมลงวันเหรอ แมงวันมาตอมขี้อยู่เลยกูเบื่อ
ไอ้ตัวอะไรเนี่ย
ไอ้ ตัวอะไร
แกตัวอะไร
มึงอะตัวอะไร
คนบ้าอะไรแต่งตัวแบบนี้เนี่ย
ใช่ ไอ้นี่ ดูท่าทางมันจะเป็นคนผู้วิเศษ
หนวดเขาลุงลัง
เฮ้ย ดูมันมีไม้เท้าวิเศษด้วย หน้าตามันก็ปะหลอมปะแหลม ไอ้ตัวนั้นตัวประหลาด ดูจะเป็นแย่กะมัง เฮ้ย พนม เราเนี่ยเป็นใครชื่อเรียงเสียงนามใดจงบอกข้ามาสิ
อย่าเข้ามานะ
ทำไมจะเข้าไม่ได้นี่เขตของข้า
ถูกต้องเลยฉันมาดีฉันไม่ได้มาลายฉันชื่อว่าสุดสาครมาตามหาพ่อฉัน
ชื่ออะไรนะ
สุดสาครเดี๋ยวก่อนพี่มา
คนอะไรชื่อสุดหรือยัง
สุดสาคร
ฮะ
สุดสาคร
สุดสาครอ๋อ
ใช่
สุดสาครแล้วยังไงหนูไอ้คุยกันดีๆก่อนคุยกันดีๆก่อน หนูจะไปไหน
ไม่ทำอะไรฉันแน่นะ
ฉันไม่ทำอะไรฉันฉีดวัคซีนแล้ว
ฉันจะไปตามหาพ่อฉัน
พ่อ
ใช่พ่อฉันชื่อพระอภัยมณี
พระอภัยมณี
แล้วก็พี่ชายพี่สินสมุทร
พระอภัยมณีใช่ไหม
ใช่จะรู้จักเหรอ
ก็เลอเก่ากัน
ฮะ
เมื่อคราวก่อนติดเกาะอยู่ด้วยกัน ยืมเงินไป300
พ่อพระอภัยอะนะ
ต่อเรือด่วนไปหาใครก็ไม่รู้ติดตังตาไว้เนี่ย
ติดตังคุณตาไว้
ใช่
นี่พ่อพระอภัยมีเพื่อนแบบนี้เหรอเนี่ย
อ้าว
เป็นเพื่อนจริงหรือเปล่าโกหกหรือเปล่าเนี่ยฮะ
เพื่อนจริงๆเพื่อนจริงๆไอเด็กคนนี้มันสงสัยกูมากมายเว้ยเฮ้ยทำยังไงจะได้ไม้เท้าวิเศษนี่มาครอบครอง ดูท่าทางมันนะ จะต้องเป็นผู้วิเศษ เดี๋ยว กูต้องเอาไม้เท้าเนี่ย มาครอบครองไว้ กูจะได้เป็นผู้ครอบครองโลกนี่ไว้
ตา
ฮะ
คุยกับใคร
กูคุยกับคนเดียวสิ
เขาว่าคนคุยคนเดียวเป็นคนบ้านะตา
ไม่บา
ไม่บ้าแล้วฉันจะไปหาพ่อฉันทำยังไงเนี่ย
พระอภัยมณีใช่ไหม
ใช่พระอภัยมณี
การที่จะตามหาพระอภัยมณีได้ ต้องถากข้ามทะเลกรดไป
ข้ามทะเลกรด
ทะเลกรดทะเลเพลิงเนี่ยมันแสนลำบากอยากเข็ญ
แล้วต้องทำยังไงครับคุณตา
จะต้องมีวิชาอาคม
วิชาอาคม
แล้วแกล่ะมีวิชาอาคมไหม
ฉันไม่มีวิชาอะไรหรอกครับ
ไม่มีวิชา
ใช่
<laughs> เหมาะแล้ว ข้าเนี่ยเป็นผู้วิเศษ มีวิชาอาคม สามารถจะเดินเหิน เหาะทางอากาศได้หมด
จริงหรือเปล่าเนี่ย
จริงๆสิว่าเอง
งั้นฉันขอฝากตัวเป็นศิษย์ด้วยฉันอยากจะมีวิชาข้ามน้ำข้ามทะเลไปหาพ่อ
อยากจะเรียนกับอาจารย์จริงๆเอาอย่างนี้
ใช่จ้ะ
ไม่ยากไม่ยาก
ตาคุยกับใคร
ไอ้นี่ กูคุยคนเดียวไอ้เวร สารแหน่จริงๆในมึงเนี่ย ไอ้เด็กคนนี้มันโง่เง่าเต่าตุน มันเชื่อคนง่ายวะ เฮ้ยดีละเราจะแกล้งกลอุบาย เอาไม้เท้าวิเศษมาขอบคองเป็นของของกูให้จงได้
เป็นอะไร
<laughs> เอ้ยไม่มีอะไร ตากินยาครบ3 เวลา
เหรอ
ไอ้หนู เอาอย่างนี้ ตาจะสอนกระบวนการวิชาอาคมให้ แต่เราต้องไปเรียนกันบนภูผาสูง เพราะวิชาอาคมนี้ไม่สามารถจะให้ใครรับรู้ได้
หลวงตา
มีแต่เราสองคนเท่านั้น
ไปสูงหนูกลัวความสูงอะหลวงตา
ไม่ได้ไม่ได้มันเป็นเคล็ดลับของวิชา
เรียนที่นี่ไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้เพราะฉะนั้นห้ามให้ใครไปเด็ดขาดแล้วโดยสิ่งสำคัญคือไม้เท้าวิเศษ
ไม้เท้าทำไม
จะต้องห้ามอยู่ใกล้ตัวเจ้าเด็ดขาด
เพราะอะไรอะหลวงตา
มันเป็นเคล็ดวิชา
มันเป็นเคล็ดวิชา
ชาย
แต่ว่าไม้เท้าเนี่ยติดกายฉันมานานมากเลยนะ
ก็วางไว้แค่ใกล้ๆ
วางไว้ใกล้ๆ
ไว้ใกล้ๆได้
ได้แล้วม้านิลมังกรฉันล่ะ
อ่ะก็ตามกันไป
ตามกันไปนะได้
เจ้าจะเรียนจริงๆใช่ไหม
เรียนสิครับผมอยากจะเห็น
เอาละดีดี <laughs> เดี๋ยวกูจะหลอกมันไปบนเขา ผลักมันตกเหวให้จงได้ <laughs> ส่วนผู้เฒ่าเฮ้ยเจ้าอุบายเฮ้ยกระต่ายแก่ รู้กระแส รู้กระแสสมมาตรเฮ้ยปรารถนา รู้กระแส รู้กระแสสมมาตรเฮ้ย ปรารถนาแม่ลวงได้เฮ้ยหมายเท้าเฮ้ยที่ถือมาจะขี่ม้าจะขี่ม้ามังกรได้เฮ้ยดังใจจงจะขี่ม้าจะขี่ม้ามังกรได้เฮ้ยดังใจจงจำจะหลอกเฮ้ยบอกมนเฮ้ยกันบนเขาให้เรียนเล่าให้เรียนเล่าเสียเชิงเฮ้ยละเลิงลงให้เรียนเล่าให้เรียนเล่าเสียเชิงเฮ้ยละเลิงลงถึงตัวดีมีครูเฮ้ยจะอยู่คง ผลักมาลงผลักมาลงในเหวเฮ้ยก็เหลวไปผลักมันลงผลักมันลงที่ในเหว ก็เหลวไปโอ้ยโอ้ย
ยังไง
เอาตามนั้น
ไปบนเขาใช่ไหม
ไปบนเขาตามมา
ได้จ้ะ
มาตามมา ตามมา
ตามอยู่เนี่ย
โง่ <laughs> เออนะ เออนะ <laughs> เอาละพอสุดสาคร ตรงนี้แหละเหมาะสมที่สุดแล้ว
เดี๋ยว
ฮะ
ตา
อะไร
ทำไมขึ้นมาสูงเหลือเกินล่ะ
อ้าว
หนูกลัวความสูงแล้วเนี่ย
คนเรานะ จะถึงที่สูงก็ต้องทำตามที่สูง อยู่ที่สูงเพราะฉะนั้นเราจะได้เรียนถึงสูงสูงไงลูก
จะได้ไปพบหน้าพ่อพระอภัยใช่ไหม
นะคนฉลาด
แล้ว หนูต้องทำยังไงบ้างเนี่ย
นะมานั่งตรงนี้มานั่งทางนี้มานั่งข้างหน้าตานี่ข้างหน้านี่
ฮะ ตรงนี้เหรอ
ตรงนี้ริมเหวนี่มันจะได้รับลมเย็นๆลูก
โอ้ตาหนูกลัวมันสูงอ่ะ
โอ้อย่ากลัวอย่ากลัวอย่าไปมองมัน อนิจจังอนิจจาลูก ไม่ต้องไปมองมัน
นั่งเลยนั่งเลยนะ
นั่งลงเลยเอามาท่าไม้ตาไม่ท่าไม้ตา
ไม้เท้าหนูจะเอาไปทำไมอ่ะ
ก็เอาตาก็เป็นห่วง
อ๋อ
วางไว้ตรงนี้นั่นแหละนั่นแหละเอานี่ไว้ตรงนี้ไว้ตรงนี้
ตรงนี้ก็ได้ตาจะไปไกล
เอาตรงนี้ก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
ตาจะเอาไปไกลทำไมอ่ะ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นิดหนึ่งหยับนิดหนึ่ง แม่ไอ้นี่มันฉลาดเนี่ย
ทำยังไงอะตา
อ้าวกะมาพนมมือพนมมือ บริกรรมคาถาตามอาจารย์นะ อ้าวละอ้าวตั้งใจตั้งใจ อ้าวท่องตามอาจารย์ พุทธัง เอาสตังใส่ตู้
ฮะ นี่บทไหนเนี่ยตา
ฮะ
บทไหนเนี่ย
บทวัดเสาชิงช้า
เอา
พุทธังเอาสตังใส่ตู้
พุทธังเอาสตังใส่ตู้
ธัมมังเอาสตังใส่ตู้
ธัมมังเอาสตังใส่ตู้
สังฆังเอาสตังใส่ตู้
สังฆังเอาสตังใส่ตู้
เจ้าอาวาสไม่อยู่ ทุบตู้เอาสตัง ไอ้โง่ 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 ดี ดี กู จะได้เป็นเจ้าโลก กูจะครองโลกนี้หมด เฮ้ย มึงมาไอ้มานินมังกรฮัทฮัทฮัท ฮัทไม่ มา มึงมาให้กูทีจะดีๆวะ มา มึงเห็นไหม อะไร นี่อะไร เห็นไหม <laughs> มา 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 มามา โอ้ย โอ้ย เฮ้ยไอ้หมาเดรัจฉาน ถ้ามึงเห็นไหมนี่อะไร ชัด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  เห็นไหม เออ มาให้กูขี่ซะโดยดี มา มา เออ ไป เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
อะไรทิพย์หลัง
เฮ้ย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  อ้า โอ้ย โอ้ย ไปมาให้กูขี่ซะเลยดิมานี่มานี่เดี๋ยวนี้
กล่าวถึงจอม ราชา ขาดชายาเคียงข้าง พร้อมทั้งลาว ขุนนาง ประทับอยู่กลางห้องโถง อยู่เหนือบัลลังก์ รับรอง อยู่ในกลางท้อง พระโรง
แม่ราชธิดา เสาวคน ไม่เคยกังวลหวั่นไหว มีพระบิดาเคียงไกล ช่างทำให้ใจ ปลอดโปร่ง เมื่อเกิดเป็นลูกผู้หญิง ไม่ควรมีสิ่งเสื่อมทราม เสมือนดวงแก้วแวววาม ต้องมีความงาม ดังหงส์ เพราะเราเป็นลูก ผูกใจ ด วยสายใย เชื่อมโยง
แล้วลูกรักเอ้ย
พ่อจ๋าเด็ดพ่อมีชาวคนแล้วอ่ะเด็ดพ่อห้ามไปมีลูกที่ไหนอีกนะเด็ดพ่อต้องรักหนูคนเดีย้วนะ
โอ ย โตเป็นสาวแล้วยังอ้อนพ่ออยู่อีก เราเองจอมกษัตริย์ สุริโยไทย ครอบครองกาลเวกนี้ก็มาช้านาน เมื่อคืนนี้เกิดฝันประหลาดไป ลูกเอ้ย
เด็ดพ่อฝัน
พ่อฝันว่าพญาแร้ง ตัวเนี่ยเหม็นสาบทีเดียว มันบินวนไปทั่วพระราชวังของเรา แต่ที่สำคัญ มันคาบเอาดวงแก้วสีนี่สดใสสวยงามทีเดียว พ่อก็แปลกใจ อยากรู้ว่าไอ้นกแร้งตัวเนี้ย มันเป็นนกอะไร แต่อย่าให้พูดเลย
เด็ดพ่อ
มันเหม็นสาบจริงๆแล้วพลันนะลูกนะ ดวงแก้วของมันเนี่ยก็หล่นออกมาจากปาก พ่อนี่ก็ไปเก็บเอาไว้
เด็ดพ่อ
พอพ่อเก็บได้พ่อก็ดีใจพ่อก็เลยมามอบให้ลูก
ให้หนูด้วย
ใช่แล้วล่ะลูก
นกแร้ง
ไม่รู้ว่าฝันของพ่อเนี่ย
มีดวงแก้ว
มันจะดีร้ายยังไงไอ้เสนาข้าราชการมันก็ไปไหนกันหมดอยากจะให้ช่วยทำนายทายทัก
จะว่าดีก็ดีจะว่าร้ายก็ร้ายหนูอยากรู้จัง
พ่อก็ไม่รู้ ว่าไง
ทรงได้โปรดพระเจ้าค่ะบัดนี้มีผู้วิเศษจะมาขอเข้าเฝ้าฝ่าบาทพระเจ้าค่ะ
เฮ้ยเด็ดพ่อ
มีผู้วิเศษมาขอเข้าเฝ้า
พระเจ้าค่ะ
เกี่ยวกับฝันเด็ดพ่อหรือเปล่า
พอดีเลยลูกงั้นไปเชิญเข้ามาไปเชิญเข้ามาเลย
ได้พระเจ้าค่ะฝ่าบาท
เอาละ
เป็นผู้วิเศษด้วย
เชิญ
ก็เป็นดวงแก้วดวงนั้นแน่ๆเลยเด็ดพ่อ
จะได้ทำนายทายทักสิ่งที่พ่อฝันนะลูกนะ
แต่ว่า
เออ
ท่านอาจารย์
โอ้ย
ทำไมลูก
ได้กลิ่นอะไรไหมเพคะ
ชวังอะ
เดินให้มันเรียบร้อยหน่อยได้ไหมเนี่ย
ใช่นะสิ
อะไร กล้ากับฉันล่ะ
โอ้ ย
มันทำไมเหม็นอย่างนี้ล่ะลูกเอ้ย
เปล่า
นี่กูเป็นสันนิบาตลูกนกของกูเอง
ก็นั่นสิ
พระชาปราสาทราชวังอะเกิดจากของพ่อท้องแม่ท้องแม่แก่กูยังไม่เคยเจอ เฮ้ย
เชิญทางด้านโน้น
พระราชวงศ์
เสียงเอะอะโวยวายจริงเจ้าค่ะเด็ดพ่อ
คนอะไรวะ เอาหน่อไม้มาใส่บนหัวกูไม่เคยเจอ
ไอเสนา ไหนละผู้
ว้ายว้าย
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวจะไม่ต้องกลัวไหนละผู้
โอ้องค์หญิง
เด็ดพ่อ
วิเศษมีคาถาอาคมของเองอะ
ทรงได้โปรดนี่เลยพระเจ้าค่ะ
อุ้ย
ไอตัวนี้เนี่ยนะ
เดี๋ยวเด็ดพ่อ
ทำไมลูก
สั่งตัดหัวเสนาเด็ดพ่อเลย
อ้าว
เอาคนบ้าคนบอเข้าวังได้ไงเนี่ยฮะ
ชาอีโนบังอาจนะ
ไม่เด็ดพ่อ
อย่าพูดอย่างนั้นพระเจ้าค่ะ
มันชี้หน้าหนู
ไม่ต้องกลัว
ข้านี่เป็นถึงผู้วิเศษ
ด้วย
ไม่นุ่งลมห่มฟ้า ข้าชื่อชีเปื่อย
ทีเปลือย
เด็ดพ่อหน้ามันเหมือนพูดผีปีศาจจังเลยอะหนูกลัวเด็ดพ่อ
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวพ่อคุยก่อนลูก ใจนะ
ฝ่าบาท
ไม่จะไปเอาคนบ้าที่ไหนมาเนี่ยเฮ้ย
จะเข้ามานะเด็ดพ่อ
ไม่ได้บ้าพระเจ้าค่ะ
ดูเอาไปไหน
แถวย่านบ้านนี่โอ้เอาไปนู่นแล้วมานี่ลงมานี่ก่อนโอ้โห
ไม่ใช่ท่านลงมาก่อน
อะไรอะ
ลงมาก่อนลงมาก่อนไม่ใช่ที่นั่งท่าน
อะไร
ลงมานี่ลงมานี่ลงมานี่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 
ลงมาก่อน
แล้วให้ข้านั่งตรงไหนอะ
เหม็นเน่าด้วย
ท่านชีเปลือย
ฮะ
ท่านใจเย็นๆก่อน
ไม่ได้ ข้าเป็นผู้วิเศษ
โอ้โอท่านผู้วิเศษ
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
ข้าพเจ้าไหว้ละโอ้แล้วท่านเนี่ยเก่งเรื่องอะไรบ้างข้าพเจ้าเนี่ยอยากจะรู้
อ๋อฉันนะ ข้ามีเวทมนต์วิเศษสามารถรักษาได้ทุกโรค
โอ๊ยเด็ดพ่อ
จริงหรือเปล่า
โดยเฉพาะโควิด
ให้มัน เด็ดพ่อ
เดี๋ยวโควิดก็รักษาได้เหรอท่าน
รักษาได้
โอ้โหท่านนี่นะ
ให้มันรักษาตัวเองก่อนไหม
บังอาจอีโน
ว้าย
ใจเย็นๆใจเย็นๆก่อน
หนูกลัว
ไปเคลียร์หน่อยสิ
คนอายุมากแล้วพระยาคาฟาบัตโอ้โห
อ๋อคนแก่ท่านชีเปลือย
นั่งก็เถอะ
ถ้าเดินก็อัปลักษณ์ขนาดเนี้ยพามันเข้ามาได้ยังไงเนี่ย
บังอาจอีโน เด็ด
องค์หญิงอย่าไปดูถูกพระเจ้าค่ะ
เอาละ ท่านชีเปลือย
อ่ะ
ท่านพำนักพักพิงที่นี่ก่อน
ได้
เฮ้ยเสนามาตย์
พระเจ้าค่ะฟาบาท
จัดเตรียมที่รับรอง
ประสาทรัฐ
ให้ท่านชีเปลือยได้พำนักพักพิงอยู่ที่นี่
โอ้โห
ท่านต้องการอะไร บอกเราได้เลย
ได้
เราจะให้เสนาข้าราชการนี้จัดการเตรียมพร้อมไว้ให้ท่าน
พ่อ
ดีดีดี
เรียนของเราเลย
แต่เองแน่ใจนะ
แน่ใจพระองค์
ดูนั่งถังแข้งถังขา
จะไปตัดผมออกทั้งหน่อยไหมล่ะ
ไม่เป็นไรลูกไม่ต้องกลัว
ไม่ได้ไม่ได้
เด็ดพ่อให้มันจัดระเบียบตัวเองก่อนไหมเจ้าค่ะ
นั่งให้เรียบร้อยนั่งให้เรียบร้อย
เอานั่งดีๆลูกสาวคน
หนูกลัว
ให้ข้ารอที่นี่นะ
ข้าพเจ้าจะแนะนำ นี่คือสาวคนลูกสาวของเราเอง
อ๋อ
ท่านจงอยู่ที่นี่ก่อน
ดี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 
พี่ม้าจ๋าช่วยฉันด้วย
เอ้ย ถึงเหว ห้อง ปล่องหิน ได้กลิ่นหนัก แจ้งประจักษ์ ว่าเจ้าอยู่ ในคู หาง ชะโงกมอง ร้องเรียก ภาษามาง
พี่ม้าฉันอยู่นี่
ไม่เห็นหน้าเจ้านาย วุ่นวาย ใจ จะหันเหียน
พี่ม้าฉันอยู่ทางนี้
เวียนมอง เราลองเรียก
พี่ม้า
สุดสำเนียกมิ่งมา น้ำตา ไหล
พี่ม้า
เฝ้ามองดู คู่หา ด้วยอาลัย ไม่ไปไกล ปากป่อง นองน้ำตา
มา ฉันอยู่นี่ พี่มา ช่วยฉันด้วย พี่มาฉันอยู่นี่ โอ้เจ้าตา อาจารย์ ของหลานเอ๋ย พระองค์เคยคำเช้า เฝ้าสั่งสอน มาครั้งนี้ชีวาต จะขาดร้อน พระอาจารย์มารดอน ไม่เห็นใจ เมื่อต่อตีพี่ดิบ สักสิบโกด พระมาโปรดหลานรัก ไม่ตักใส โอ้ครั้งนี้มิรู้ ว่าอยู่ไกล ไม่มีใครบอกเล่า พระเจ้าตา สงสารแต่แม่เงือก คงลูกน้อย จะลงคอยคิดถึง ขนึงหา ลูกอยากนม สมเด็จ พระมารดา แม้นได้มาดื่มกลืน ก็ชื่นใจ แม้นได้มาดื่มกลืน เอยก็ชื่นใจ โอ้แม่คุณทูลกระหม่อม ถนอมลูก อย่าได้ทุกข์ หนักหนา อัจฉาใส จะ3 ปีชีวันหนึ่งก็บรรลัย มิทันได้แทนคุณ กรุณา สะอื้นลำน้ำพระเนตรลงพรากพรากได้อดอยากนมแม่ ช่างแงหา เสียงมาร้องก้องกัน วันวิญญา พี่มาจา ฉันไป มิได้แล้ว ช่วยไปตามหลวงตา นั้นมาเถิด เหมือนเราเกิดรวมท้อง กับน้องแก้ว ร้องรำน้ำพระเนตรลงนองแนว สลบแล้วคืนเรา เฝ้าโศกาเอ่ย เออ
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่